อาชีพที่เธอรู้จักในทุกวันนี้จะหมดความหมาย พวกเธอหลายคนเลยล่ะที่จะต้องออกจากงาน ถ้าเธอไม่ทำอะไรสักอย่างที่เครื่องจักรไม่สามารถทำได้ เธอต้องมีสิ่งที่มันมากไปกว่าปัญญาของเธอ เมื่อนั้นเธอจะอยู่รอด ปัญญาประดิษฐ์จะทำอะไรเธอไม่ได้
ในโลก เทคโนโลยีทุกวันนี้ เรารู้ว่าปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์กำลังครองโลก พวกนั้นคือเทคโนโลยีเปลี่ยนยุคสมัย ท่านคิดยังไงครับ กับการปะทะกันของเทคโนโลยีที่เป็นจุดเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีกับวิถีโบราณอย่างเช่นโยคะและสมาธิ
เธอแน่ใจหรือว่าฉันคือตัวจริง
<laughs>
เพราะเมื่อครึ่งปีก่อน ฉันถูกเชิญไปพูดเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์งานประชุมต่างๆหลายที่ทั่วโลก ฉันรู้สึกประหลาดใจที่เขาเชิญฉันมาพูดเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ เพราะฉันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ หรือฉันเองก็ไม่ใช่ปัญญาประดิษฐ์ ฉันก็เลยถามเขาในการประชุมหนึ่งที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ว่าทำไมถึงเชิญฉันมาเข้าร่วมการประชุมปัญญาประดิษฐ์ ฉันมีปัญญาตามธรรมชาตินะ ไม่ใช่ปัญญาประดิษฐ์ เขาบอกว่า ปัญหาก็คือเราจะทำอะไรกันต่อไป เรากำลังเสียงานของเราไป ทั้งหมดล้วนเป็นศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยดัง MIT และใน Harvard และอีกหลายที่ พวกเขาถามฉันว่าพวกเราจะไปทำอะไรในอีก 10 ปีหลังจากนี้ เพราะว่าทุกสิ่งที่เรารู้ทุกสิ่งที่เป็นความลับ จู่ๆมันก็เข้ามาอยู่ในเครื่องมือเล็กๆ เธอต้องเข้าใจว่า ปัญญาประดิษฐ์นั้น หมายถึงการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์และคาดการณ์ออกมาในแบบที่เธอต้องการ ณ ช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งคนจะไม่คิดว่ามีค่าอีก เพราะว่าเครื่องมือง่ายๆ ก็สามารถทำได้ดีกว่าคนเสียอีก Google ก็ดูฉลาดกว่าพวกเธอหลายคน ไม่ใช่หรือ มันดูฉลาดมากกว่าฉันก็โอเค เพราะฉันไม่ได้รับการศึกษา มันดูฉลาดกว่าพวกเราอีกหรือไม่ใช่ ไม่ว่าจะถามอะไรเพียงแค่พริบตาเดียว เธอก็บอกเราได้ มันจะไปถึงจุดที่ว่าไม่ว่าเธอจะใช้ปัญญาทำอะไร ก็จะดูไร้สาระและไม่มีความหมายอีกต่อไป มันเกิดขึ้นกับฉัน ตอนอายุสัก 13 คิดว่าประมาณ 13 หรือ 14 นี่แหละ ครั้งแรกที่ฉันเห็นเครื่องคิดเลขแบนๆ ของ Panasonic รู้จักไหม ตอนนั้นราคา 100 110 รูปี แพงมาก เธอดื่มกาแฟแพงกว่านั้นอีกนะ แต่ Panasonic 110 รูปี Sony 125 เราก็เลยซื้อ Panasonic ที่ถูกกว่าราคา 110 รูปี พวกเขากดให้ฉันดู มีคนซื้อมา แล้วกดให้ฉันดู แล้วก็ได้คำตอบ สิ่งแรกที่ฉันคิดเลยก็คือ ทำไมฉันต้องมาเสียเวลากับการเรียนคณิตศาสตร์ด้วย ฉันพูดว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันไม่ต้องเข้าเรียนวิชาคณิตศาสตร์แล้ว ไม่ว่าจะถามอะไร 100 รูปีก็ตอบเธอได้ ทำไมต้องทนทุกข์เป็น10 ปีเพื่อเรียนเลขคณิตและการคำนวณทั้งหลายเหล่านั้น
And all kinds of things.
มันคำนวณ sin cos tan ได้
Whatever nonsense you want.
ตอนนั้นฉันคิดว่าเราต้องสร้างเครื่องจักรใหญ่มาทำเรื่องไร้สาระพวกนี้ให้เพื่อที่ฉันจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียน ในที่สุดฝันก็เป็นจริงสักที ในอีก 10-15 ปีข้างหน้า การศึกษาที่เธอรู้จัก อาชีพที่เธอรู้จักวันนี้จะไร้ความหมาย เพราะว่าตอนนี้เขาได้สร้างเครื่องจักรเหล่านี้มาแล้ว เมื่อใดก็ตามที่มันเกิดขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างที่เราใช้เวลาเรียนรู้มาหลายปีจะหมดความหมาย เขากำลังออกแบบสิ่งที่ เมื่อลูกค้าเขามาบอกว่าบ้านแบบไหนที่ฉันอยากได้ รสนิยมของฉันแบบไหน วัฒนธรรมแบบไหน ฉันชอบแบบไหน มันควรเป็นยังไง งบประมาณเท่าไหร่ เครื่องจักรก็ออกแบบบ้านทั้งหลังที่แตกต่างกัน10แบบที่เธอต้องการได้
That you want, including
ไม่ว่าจะสีที่ทาของที่แขวนผนังเฟอร์นิเจอร์งานก่อสร้าง ตอนนี้เขาพูดกันว่าอีก 5-7 ปี เขาบอกว่าจะสามารถปริ้นบ้านทั้งหลังได้ ลองนึกถึงสถาปนิกดูสิ พวกเธอหลายคนเลยที่จะตกงาน
occasion, unless
ถ้าเธอไม่ทำสิ่งที่เครื่องจักรทำไม่ได้ เธอควรจะเตรียมตัวเองหน่อยนะ เธอต้องสามารถทำสิ่งที่นอกเหนือไปกว่าปัญญาของเธอได้ มนุษย์มีความฉลาดหลายระดับ
layers of intelligence.
ปัญญาเป็นแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้น ตอนนี้ระบบการศึกษาเรามุ่งไปที่การพัฒนาปัญญาของมนุษย์ และเราก็คิดว่านั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต
Way to live? No,
ไม่มันไม่ใช่ เราสามารถดูกันได้ถ้าเรามีเวลา
But in the yogic way of looking at things, we look at human intelligence as 16 parts.
ในมุมมองของโยคี นั้นเรา มองเห็นปัญญามนุษย์ว่ามี 16 ส่วน
If you explore other dimensions of intelligence,
มันจะสำคัญถ้าเธออยากสำรวจความฉลาดในมิติอื่น
only then you will be relevant when everything intellectual.
ๆเมื่อทุกอย่างมีปัญญาปัญญานั้นหมายถึง
Intellectual means your intellect cannot function without
ปัญญาของเธอไม่สามารถทำงานได้โดยปราศจากข้อมูลที่สะสมมาใช่หรือไม่
accumulated data, yes or no? Hello? Your intellect
ปัญญาของเธอทำงานไม่ได้ถ้าไม่มีข้อมูลที่สะสม
cannot function without accumulated data, is that so?
มาใช่หรือไม่ ไม่ว่าการจะ
Now, whatever is data assimilation,
ดูดข้อมูลอะไรเข้ามา วิเคราะห์ประมวลผล
analysis and execution of that analysis, a machine will do better than you.
เครื่องจักรจะ ทำได้ดีกว่าเธอ
A human being can always make mistakes, can always fudge information,
มนุษย์ทำ พลาดได้เสมอ สามารถปลอมข้อมูลได้ แ ต่เครื่องจักรนั้นแม่นยำมัน
but a machine is clear-cut,
ทำงานนี้ได้ง่ายๆ
it will simply do those things. So everything that you can do intellectually will be meaningless
ทุกสิ่งที่เธอใช้ปัญญา ทำ จะหมดความหมายใน 10-15 ปีข้างหน้าเธอจึงต้องมีสิ่งที่นอกเหนือไปจากปัญญาของเธอ
in another 10 to 15 years' time. So you must be equipped with something beyond your intellect. When I say beyond your intellect, there are many ways to look at it.
เมื่อฉันบอกว่า นอกเหนือไปจากปัญญา มัน สามารถมองได้หลายแบบฉันจะยกตัวอย่างง่ายๆละกัน
I will make a simplistic example.
ที่ง่าย เพราะถ้าเราไปดู
Simplistic because
ตัวอย่างที่ซับซ้อนกว่านี้เราต้องใช้เวลาใน
if you go into more sophisticated examples,
การพูดคุยอีก
we'll have to do a lot of exploration.
มาก วันนี้เราไม่มีเวลามากขนาดนั้น
For example, what did you eat for lunch?
ตัวอย่าง นะ วันนี้เธอกินอะไรมื้อกลางวัน
Maggie.
เธอกินแม็กกี้หรือ ใครก็ได้มาดูเรื่อง อาหารให้เขาหน่อย
Somebody take care of his nourishment.
เขากิน แม็กกี้
He's on Maggie. <laughs>
โอเค ถึงแม้เธอจะกินบะหมี่
Even if you eat the noodle, a noodle doesn't look like him,
บะหมี่ดูไม่ เหมือนเขา ไม่ รู้สึกเหมือน
doesn't feel like him,
เขา ไม่มีอะไรเหมือนเลย
nothing. But
แต่บะหมี่แม็ก
this noodle he eats within 3-4 hours' time, this Maggi noodle
กี้ที่เขากิน ภายใน 3-4 ชั่วโมง ก็ กลายเป็นมนุษย์
has become a human being, isn't it?
ใช่หรือไม่
Yeah, part of you. It's become part of the system.
มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบเธอ เธอ คือเครื่องจักรซับซ้อนที่ถูกสร้างด้วยบะหมี่แม็กกี้
So you are manufacturing such a complex machine with Maggi noodles. <laughs> This is like a 3D printer.
เหมือนเครื่องพิมพ์ 3 มิติ เธอใส่แม็กกี้
You put Maggi noodles into it.
ลงไป
No, I'm not made of Maggi noodles, okay?
ฉันไม่ ได้ทำจากแม็กกี้ นะโอเค ฉันกินดีกว่านั้น
I eat better than that.
ถ้า เธอใส่แป้งจาปาตี
But you put chapati into this, this becomes
ลงไป มันก็กลายเป็นร่างมนุษย์
human body. This is the most sophisticated machine on the planet.
นี่คือเครื่องจักรที่ซับ ซ้อนที่สุดในโลกนี้เธอกำลังสร้างสิ่งนี้ด้วยอาหารอะไรก็ตามที่เธอกินเข้าไป
You're manufacturing this with whatever food that you eat. And the food that you eat is just the soil that you walk upon.
และอาหารที่เธอกิน ก็คือ ดินที่เธอเดินไปมา ใช่หรือไม่
Yes or no?
แล้วมันก็โผล่ขึ้นมา
And it stands up.
ไม่เหมือนเครื่องพิมพ์
Isn't this a 3D printer?
3 มิติหรอกหรือ ฮัลโหล
Hello?
สติปัญญาเหล่านี้มี
Does that intelligence exist within you or not?
อยู่ในตัวเธอ ใช่หรือไม่ ไม่ ได้อยู่ในสมอง
Not even in your brain, in your gut.
ด้วยอยู่ที่ลำไส้
It does.
ใช่สิ ถ้าเธอเข้าถึ
So if only you found conscious access
งมิติของความฉลาดนี้ อย่างมีสติสัมปชัญญะ
to this dimension of intelligence, you would live magically,
เธอจะมีชีวิตที่มหัศจรรย์ใช่หรือไม่
isn't it? Then artificial intelligence won't disturb you.
เมื่อนั้นปัญญาประดิษฐ์ก็ ทำอะไรเธอไม่ได้ เธอจะมีความ
You will be very happy
สุขเพราะ เครื่องจักรจะทำงาน
that all the menial jobs the machines do,
เหล่านี้ให้ โลกจะดีอะไรอย่างนี้ ฉันตั้งตารอให้มันเกิดขึ้น